สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญนะครับ สำหรับในตอนนี้จะเป็นการเริ่มต้นคุยกันถึงการโคจรย้ายราศีของดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์นะครับ คือดาวพฤหัสบดี ซึ่งจะย้ายจากราศีกุมไปยังราศีมีนในวันที่ 8 เมษายน 2565 นี้นะครับ การโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีไปยังราศีมีนในครั้งนี้ ก็จะทำให้ดาวพฤหัสบดีนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งจะมีความเข้มแข็งมาก และจะมีผลกระทบต่อทุกๆชาวลัคนาราศี ทางช่องสาระสำราญจึงขอนำเสนอผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีนะครับ ต่อชาวลัคนาราศีทั้ง 12 ลัคนาราศี ท่านสามารถติดตามได้ตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มในวันนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูผลกระทบจากการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีนะครับ เราลองมาทำความรู้จักกับ ดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ ในทางด้านดาราศาสตร์นะครับ ดาวพฤหัสบดีหรือว่าจูปิเตอร์ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 นะครับ เป็นระยะทางประมาณ 778 ล้านกิโลเมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางตามแนวเส้นศูนย์สูตรประมาณ 142,984 กิโลเมตร มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 11 เท่านะครับ มีดวงจันทร์เป็นบริวารมากถึง 79 ดวง หมุนรอบตัวเองเร็วมากนะครับ รอบละ 9 ชั่วโมงกับ 56 นาทีเท่านั้นนะครับ หรือคิดเป็นก็ประมาณ 10 ชั่วโมงต่อรอบนะครับ ซึ่งเป็นอัตราที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ และจะหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลานานประมาณ 11 ปีกับ 10 เดือนครึ่งนะครับ กาลิเลโอกาลิเลอีนะครับ เป็นนักดาราศาสตร์รุ่นแรกๆ ที่ใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูดาวพฤหัสบดี และในปี 1610 กาลิเลโอก็ได้ค้นพบดวงจันทร์ขนาดใหญ่ของดาวพฤหัสจำนวน 4 ดวง ซึ่งกาลิเลโอได้สังเกตว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนั้นหมุนรอบดาวพฤหัสบดีเองนะครับ ไม่ได้หมุนรอบโลก ถือว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของมนุษยชาตินะครับ เพราะก่อนหน้านี้มีความเชื่อกันว่า ดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าทุกๆดวงนะครับ โคจรรอบโลกเรา นั่นคือความเชื่อดั้งเดิมที่ว่าโลกของเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเองนะครับ แต่การค้นพบของกาลิเลโอและการประกาศว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลอีกต่อไป ก็ทำให้กาลิเลโอถูกศาสนจักรไต่สวน และมีปัญหากับทางศาสนจักรอย่างรุนแรงนะครับ จนถึงกระทั่งว่าทางศาสนจักรได้ทำการกักตัวกาลิเลโอไว้ที่บ้านพักไว้ตลอดชีวิตเลยนะครับ จนถึงในวันที่ 31 ตุลาคมปี 1992 นะครับ ก็คืออีกเกือบตั้ง 400 ปี พระสันตะปาปาจอห์นปอนที่ 2 ทรงกล่าวแสดงความเสียใจกับสิ่งที่ศาสนจักรได้กระทำลงไปกับกาลิเลโอนะครับ และเมื่อถึงเดือนมีนาคมปี 2008 ทางสำนักวาติกันได้เสนอการคืนชื่อเสียงให้กับกาลิเลโอ ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ของกาลิเลโอไว้ที่กำแพงด้านนอกของวาติกัน จนท้ายที่สุดในเดือนธันวาคมปี 2008 นะครับ ในการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 400 ปี ของการสร้างกล้องโทรทัศน์ พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ได้ทรงเอ่ยยกย่องคุณูปการของกาลิเลโอที่มีต่อวงการดาราศาสตร์ โดยปกติแล้วนะครับ จะสามารถมองเห็นดาวพฤหัสบดีได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าท่านใช้กล้องดูดาวที่มีกำลังขยายมากกว่า 20 เท่าขึ้นไป ก็จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่มีขนาดใหญ่ได้ 4 ดวง ซึ่งเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ชุดเดียวกันกับที่กาลิเลโอนะครับ เคยส่องกล้องพบเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1610 นั่นเอง ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีในชุด 4 ดวงนี้ เป็นที่รู้จักกันของนักดาราศาสตร์ทั่วไปว่าเป็นดวงจันทร์ของกาลิเลโอนั่นเอง ดาวพฤหัสบดีเป็นที่มาของวันพฤหัสบดีนะครับ หรือว่า Thursday ในภาษาอังกฤษ มาจากคำว่า Thor's Day ซึ่งเป็นวันของทอ เทพเจ้าสายฟ้าของชาวไวกิ้งนะครับ ที่อาศัยอยู่ในแถบพื้นที่สแกนดิเนเวีย หรือว่าทางด้านยุโรปเหนือ เปรียบเทียบก็เท่าเทียมกันกับเทพเจ้าซุสของกรีซนะครับ หรือว่าเทพจูปิเตอร์มหาเทพของชาวโรมัน ที่เป็นที่มาของชื่อเรียกดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ส่วนในทางด้านโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีที่แทนด้วยเลข 5 ก็ถือว่าเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดของโหราศาสตร์ไทย นอกจากจะเป็นประธานของดาวทั้งหมดแล้วนะครับ ยังถือว่าเป็นประธานของดาวฝ่ายศุภเคราะห์อีกด้วย โหราศาสตร์ไทยจึงยกย่องให้ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่ทรงคุณธรรม และจะเป็นดาวที่ไม่ให้โทษกับใครโดยตรงนะครับ มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองเจ้าชะตาที่กำลังเดือดร้อน โหรที่ผูกดวงชะตาของแต่ละบุคคลเสร็จแล้วมักจะมองหาดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาก่อน ว่าไปสถิตอยู่ที่ราศีอะไรภพอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ ได้ตำแหน่งดาวเป็นอะไร นั่นคือความสำคัญของดาวพฤหัสบดีในโหราศาสตร์ไทยนะครับ ดังที่ได้กล่าวถึงดาวพฤหัสบดีในด้านดาราศาสตร์ข้างต้นมาแล้วนะครับ ว่าเป็นดาวที่อยู่ในลำดับที่ 5 จากศูนย์กลางของระบบสุริยะคือดวงอาทิตย์นะครับ นั่นก็คือถัดจากโลกเราแล้วก็จะเป็นดาวอังคารขั้นกลางถัดออกไปก็จะเป็นดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ ในทางโหราศาสตร์จึงถือว่าดาวพฤหัสบดี สามารถส่งกระแสหรืออิทธิพลตรงมายังโลกเราได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าดาวอังคารที่คั่นอยู่ระหว่างโลกเรากับดาวพฤหัสบดีนั้นถือว่าเป็นดาวที่มีขนาดเล็กนะครับ และขนาดความใหญ่ของดาวพฤหัสบดีก็มีพลังเหนือกว่าดาวอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากดาวพฤหัสจะส่งกระแสหรืออิทธิพลในทางที่ดีตรงมายังโลกเราแล้วนะครับ ดาวพฤหัสยังถือว่าเป็นดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันกระแสหรืออิทธิพลของดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ให้ด้วย ถ้าเรามองในแง่ดาราศาสตร์นะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวที่ระบบ สุริยะ ถือว่าใหญ่เป็นลำดับที่2นะครับในระบบสุริยะรองลงมาจากดาวพฤหัสบดีนั่นเอง แล้วก็อยู่ในลำดับที่6ในวงโคจรก็คืออยู่ถัดออกไปจากดาวพฤหัสนั่นเองนะครับ จึงเปรียบเสมือนดาวพฤหัสบดีเป็นกำแพงป้องกันดาวเสาร์ให้กับโลกเราด้วยนั่นเองนะครับ ในทางด้านโหราศาสตร์ ดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโทษทุกข์ในดวงชะตาของคนเรา แต่ถ้าในดวงชะตาณเวลาขณะนั้น ท่านมีกระแสของดาวพฤหัสบดีส่งมาถึง ความเป็นโทษทุกข์ของดาวเสาร์ก็จะหมดลงหรือเบาลงไปมากนั่นเอง ในทางโหราศาสตร์จึงให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีมากที่สุด และนอกจากจะเป็นดาวที่ส่งกระแสหรืออิทธิพลในทางที่ดีให้กับเจ้าชะตาแล้ว ดาวพฤหัสยังช่วยป้องกันหรือคุ้มครองเจ้าชะตาให้รอดปลอดภัยจากกระแสหรืออิทธิพลที่ไม่ดีอีกด้วย โบราณอาจารย์ท่านจึงได้กล่าวเอาไว้ว่าในดวงชะตาดาวทุกดวงเสียหมด มีดาวพฤหัสบดี ดีแค่ดวงเดียวก็คุ้มชะตาได้ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นเวลาประมาณ 12 ปีนะครับ โดยในแต่ละปีดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรผ่านกลุ่มดาวในแต่ละราศี ใช้เวลาประมาณราศีละ1ปีนะครับ เมื่อครบ 12 ราศี ก็ถือว่าโคจรครบรอบปีนักษัตริย์ด้วยเช่นกัน เราจึงนำเอาเวลา 12 ปีมาใช้ในการนับอายุเป็นรอบ เมื่อนับครบ 5 รอบก็เท่ากับอายุ 60 ปี จึงเกิดประเพณีนิยมในการทำบุญทำกุศล ให้ทานเป็นครั้งใหญ่นะครับ หรือเรียกแบบประเพณีของชาวจีนว่าเป็นงานแซยิดนั่นเอง เนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรผ่านราศีละ1ปี ทางโหราศาสตร์จึงใช้ดาวพฤหัส เป็นหนึ่งในดาว3ดวงร่วมกับดาวอาทิตย์ที่โคจรผ่านราศีละ1เดือนนะครับ และดาวจันทร์ที่โคจรเร็วมากโคจรผ่านราศีละประมาณ2วันครึ่งเท่านั้น ดาวทั้ง3นี้นะครับก็รวมเรียกกันว่าจันทร์คลุสุริยาที่เปรียบเสมือนว่าเป็นดาวเจ้าการที่กำหนดวันเดือนปี ดาว3ดวงนี้ในทางโหราศาสตร์ถ้าสถิตอยู่ในราศีทวารจะถือว่าให้คุณสูงยิ่งนัก เรียกว่าเป็นดวงจันทร์คลุสุริยาดังสโลกโหรโบราณนะครับ ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ทวารทั้งสี่นั้นกรกฎาตุลเมษมกราครบถ้วน จันทร์คลุสุริยาสถิตอยู่ได้จักดังนี้ล้วนยิ่งล้ำใครเสมอ ดาวพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทย นอกจากจะใช้เลข 5 แทนแล้วนะครับ ยังใช้ตัวอักษรชอช้าง ซึ่งย่อมาจากคำว่าชีววานแทนด้วยนะครับ และมีชื่อเรียกที่ใช้เรียกกันอีกหลายชื่อ เช่น ครู ราชครู คุลุ คลุ ชีวะ หรือชีโว เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสจะมีทิศทางโคจร ทวนเข็มนาฬิกาหรือเดินตามทิศทางของราศีจักรนะครับ เช่นเดียวกับดาวดวงอื่นๆ ซึ่งก็จะยกเว้นอยู่แค่พระราหูกับพระเกศนะครับ ที่เดินย้อนราศีจักรนะครับ ดาวพฤหัสบดีจัดว่าเป็นดาวธาตุดินนะครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี2ราศี คือที่ราศีธนูปลายธาตุไฟ เป็นภพที่ 9 หรือภพสุภะของโลกนะครับ และที่ราศีมีนปลายธาตุน้ำซึ่งเป็นภพที่ 12 หรือภพวินาศของโลก มีตำแหน่งเป็นอุดที่ราศีกรกฎนะครับ มีตำแหน่งเป็นมหาจักรที่ราศีพิจิก และได้ตำแหน่งราชาโชคที่ราศีเมษนะครับ ในโหราศาสตร์ของทุกๆประเทศจะมองดาวพฤหัสบดีเหมือนกันหมด คือเป็นดาวที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นหลักนะครับ แทบจะไม่มีให้โทษกันเลย บางครั้งจึงเรียกดาวพฤหัสบดีว่าผู้ทรงธรรมนะครับ ซึ่งหมายถึงสิ่งที่เป็นคุณธรรมทั้งหลาย ได้แก่ครู อาจารย์ ศาสนา ความรู้ในด้านต่างๆ ผู้พิพากษานักบวชในศาสนาต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสที่เป็นที่เคารพนับถือนะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังหมายถึงสติปัญญานะครับ ที่เป็นปัญญาทางธรรม เป็นปัญญาในแบบที่สูงกว่าปัญญาทางโลก เป็นปัญญาแบบลุ่มลึกนะครับ ปัญญาแบบที่รู้อะไรก็รู้กระจ่างจริง ดังที่ตำราโหรโบราณกล่าวถึงดาวพฤหัสบดีว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ตำราโหราศาสตร์ ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาของผู้ใดนะครับ ถ้าดาวพฤหัสบดีตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดี หรือว่ากุมลัคนาอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าตั้งอยู่ในจรราศีหรือราศีทวารสองราศีคือราศีเมษและราศีกรกฎ ก็จะทำให้เจ้าชะตาเป็นบุคคลที่มีจิตใจบริสุทธิ์ มีนิสัยใจคอที่โอบอ้อมอารีนะครับ มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อย มีเสน่ห์เป็นที่น่าคบหาสมาคม เป็นคนรักความซื่อตรงและยุติธรรม มีความรับผิดชอบสูง เป็นผู้ที่ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์รอบด้านได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าในดวงชะตาผู้ใดมีดาวพฤหัสที่เสื่อม ตำราโหรโบราณท่านนับว่าเป็นกรรมอย่างยิ่งนะครับ จัดเป็นบุคคลที่น่าไหว้หลังหลอก เป็นคนประเภทชอบประจบสอพอนะครับ โง่แกมยิง มัวเมาในอารมณ์ต่างๆ ไม่มีความยับยั้งชั่งใจนะครับ ขาดศีลธรรมจรรยา ตำราโหรโบราณท่านเปรียบไว้ว่าเป็นดั่งภิกษุผู้บรรลุกรรมปาราชิกนะครับ ในด้านที่เกี่ยวกับอาชีพหรือตัวบุคคล ดาวพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับนักบวช ผู้พิพากษาที่ปรึกษา ครู อาจารย์ แพทย์ ส่วนในด้านสถานที่นะครับ ดาวพฤหัสก็จะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของศาสนาโบสถ์วิหาร โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล หรือว่าศาลนะครับ แต่ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีนะครับ จะเป็นดาวที่ให้คุณกับเจ้าชะตาก็ตาม แต่การที่จะให้คุณนั้นเจ้าชะตาเองต้องเป็นผู้ที่ทรงคุณธรรมอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ดาวพฤหัสบดีถึงจะให้คุณกับเจ้าชะตาได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเจ้าชะตาใดไม่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมแล้วโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ดวงชะตานั้นก็จะเป็นดวงชะตาที่ขาดฐานรองรับคุณธรรมของดาวพฤหัส เจ้าชะตาก็จะไม่สามารถรองรับกระแสที่ดี ซึ่งมาจากดาวพฤหัสบดีไว้ได้ เช่นคนที่ทำกรรมชั่วมามากมายตลอดเวลา จะหวังพึ่งให้ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวช่วย ดาวพฤหัสบดีท่านก็คงช่วยไม่ไหวอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีให้โทษจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นคาดนะครับ หรือเป็นกาลกินีจรขึ้นมาเท่านั้น โทษที่เกิดจากดาวพฤหัสบดีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาเองว่าท่านได้ทำกรรมอะไรเอาไว้นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ได้รับโทษร้ายมากนัก บางท่านก็หนักหนาสาหัสเอาเรื่อง เช่นถึงกับเสียชีวิต ต้องโทษจำคุก บางท่านอาจจะตกจากอำนาจวาสนาหมดบารมีไป บางท่านก็ถูกยึดทรัพย์สมบัติคืนหลวงเป็นต้น อาจารย์ทางโหราศาสตร์ท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่า จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการให้โทษจากดาวพฤหัสบดีโดยตรงนะครับ เพียงแต่ในช่วงเวลานั้น ดาวพฤหัสบดีท่านถอนตัวหรือนิ่งเฉย ไม่ให้การปกป้องคุ้มครองเจ้าชะตาขึ้นมาในช่วงเวลานั้นๆนะครับ จึงทำให้ดาวอื่นๆ ซึ่งอาจจะดวงเดียวหรือหลายดวงที่กำลังจะให้โทษกับเจ้าชะตา สามารถให้โทษกับเจ้าชะตาได้อย่างเต็มที่ เจ้าชะตาจึงต้องรับโทษไปตามครรลองของกรรม ซึ่งเจ้าชะตาเองได้ก่อเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มักจะเข้าใจผิดกันอยู่เสมอก็คือ การเข้าใจว่า เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินมาในตำแหน่งที่ดีแล้วจะทำให้เจ้าชะตารวยขึ้นได้ จริงๆแล้วดาวพฤหัสบดีเองไม่ได้ทำให้เจ้าชะตารวยขึ้นหรือจนลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ดาวพฤหัสจะทำให้ ท่านได้รับคุณในแง่ของการคุ้มภัย ทำให้ท่านรู้สึกถึงความปลอดภัยนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยสนับสนุน ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ช่วยให้ท่านมีจิตใจเป็นกุศล เรียกว่าเป็นรูปแบบนามธรรมมากกว่า ดาวพฤหัส อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการมีโชคลาภเฉพาะบางครั้ง เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสำคัญในการแสดงผลเรื่องโชคลาภ เช่นในบางช่วงเวลานะครับ ดาวพฤหัสบดีจะเป็นดาวคาดโชคลาภ ที่เป็นเกณฑ์พิเศษที่มีมาแต่โบราณ ดังตำราโหรได้บอกไว้ว่า อาทิตย์จรถึงพฤหัสในดวงเดิม พฤหัสจรถึงอาทิตย์ในดวงเดิม ศุกร์ถึงลัคน์ ปีนั้น จะมีโชคใหญ่นะครับ สาวใดไร้คู่ก็จะได้ผัว จากเกณฑ์โชคลาภของดาวพฤหัสบดีที่กล่าวมา ท่านก็จะได้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของคาด จะเห็นว่า คาดในทางโหราศาสตร์นั้นไม่ได้น่ากลัวทุกคาดนะครับ เพราะคาดที่ดีก็มีเหมือนกันนะครับ เรื่องที่2ท่านจะได้ทราบว่าโชคลาภที่เจ้าชะตาได้รับไม่ได้มีเฉพาะเรื่องเงินทองแต่เพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นโชคลาภทางด้านอื่นด้วยก็ได้นะครับ สำหรับการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในปีนี้ จะมีการย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 โดยย้ายจากราศีกุมไปยังราศีมีน และโคจรอยู่ในราศีมีนเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี การโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์นะครับ และเป็นดาวที่สำคัญที่สุดในทางด้านโหราศาสตร์ จะส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาราศีแตกต่างกันออกไป ตามอำนาจของดาวพฤหัสบดีที่โคจรมา ดังสโลกโหรที่กล่าวไว้ว่า ผิว่าสัพพเคราะห์มาดหมาย ให้โทษแก่ลัคนาหลาย พฤหัสบดีให้คุณอาจคุ้มภัย แม้พฤหัสบดีให้โทษแก่ลัคนาใคร บ่มีพระเคราะห์ใดๆ อาจจะคุ้มครองแรนา แต่ละลัคนาราศีได้รับผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีอย่างไรบ้าง สามารถติดตามได้ทางช่องสาระสำราญในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ